ไอ้กูไม่เขียนเนี่ยก็ไม uh ่หาเหมือนตัวนี้เลยตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ชื่อใช่ไหมไอ้ตัวนี้ชื่อมันชื่ออ่อนใช่ไหมช่างไหมทำไมทำไมทำไมอู้ว่าเป็นอะไรอ่ะชักดีใจก่อนเอ้าเอ้า ไปไปไปเลยมันท่าอะไรนันน่กักดตันเอาีอยพูดดีกันอ้พิกันะจ๊บเอาเอส